งานนี้ต้องบอกว่าไม่ขอทำงานบ้านค่ะ เป็นคุณแม่มือใหม่สุดสตรองอย่างปุ้มปุ้ยเนี่ยเธอคนนี้มีความมั่นใจในตัวเองอย่างมากค่ะ ก็รู้จักกันในฐานะที่เจ้าตัวนั้นมีหลายคนชื่นชอบมากๆ ค่อนข้างเป็นคนที่สนุกกันเองและชอบทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้เห็นถึงแล้วก็ผ่อนคลายกันมากๆค่ะ ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าแต่งงานกันกับหนุ่มกวินดูวานเนี่ยตอนนี้เองก็มีโซ่ทองคล้องใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละค่ะ คุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยก็น่ารักมากๆบ้านนี้ต้องยกให้เป็นอีกหนึ่งคนที่ดูแลแม่บ้านโดยเฉพาะตัวเนี่ยต้องบอกว่าสามารถทำงานหาทุนได้หลายหลัก ดังนั้นก็อยากที่จะมีคนช่วยแบ่งเบา แต่ความจริงแล้วเธอสามารถทำเองทุกอย่างเพราะทำมาตั้งแต่เด็กๆนั่นแหละ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่ต้องบอกว่าเจ้าตัวเองก็ออกมาเปิดเผยค่ะ จะเป็นยังไงมาติดตามรับชมกันยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ด้วยค่ะ